โคราชถิ่นฐานบ้านเอง ขอเกริ่นเป็นเพลงปู่ย่ายายตา ของดีกระชอนเมืองราชสีมา มาฟังกันก่อน มาฟังกันก่อนละเปิดละอ่อนนั่นก็มาเถิดชูเมืองแม่
ที่ตรงนี้นะครับยังเป็นจุดที่อย่างบางคนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเคยผ่านไปผ่านมาก็ยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเท่าไหร่แต่ว่าพอโตขึ้นมาอย่างพี่ๆหลายๆคนเนี่ยเมื่อก่อนบอกว่าได้วิ่งลอดไปลอดมากลับมาเห็นอีกทีก็เราก็ได้เห็นว่ามันเป็น ต้นโพยักษ์ที่สร้างครอบมายังกำแพงเมืองเก่าเห็นไหมครับจะมีอิฐสีส้มๆอยู่เรามองว่าตรงเนี้ยมันก็จะเป็น วงกลมเป็นอุโมงค์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนเด็กๆได้วิ่งได้เจอพอกลับมาอีกทีก็เหมือนได้ย้อนกลับไปมี time machine ส่วนตัวได้กลับไปดูในกาลเวลาสมัยตอนเด็กๆว่าเราเคยมายังไงเมืองเก่า เป็นของเก่าแน่นอน100 ปีเป็น100 200 ปีเลยอะนะฮะ
300ตั้งแต่สร้างเมืองมาเกือบ400อะ
ผมตีว่าประมาณเกือบ400 ปีนะฮะ ทีนี้ในความที่เราเพิ่งมาเจอ unseen ก็คือบอกว่าหรืออย่างคนที่เขาอยู่ในพื้นที่มาก่อนเนี่ยเขาก็ตอนแรกก็คงยังไม่ get เท่าไหร่แต่พอเรามาโปรโมทหรือว่าเรามาทำให้มันเป็น สิ่งที่น่าสนใจอ่ะทุกคนก็อยากจะมาท่องเที่ยวแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นเป็น unseen ของดีเขต1ของสจแน่นอนสจจะพาข้ามอุโมงค์แห่งกาลเวลาข้ามไปด้วยกันนะครับทะลุมิติไปเลยครับตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นโพยักษ์ที่สร้างครอบกับแนวกำแพงเมืองเดิมเหมือนเราข้าม มิติแห่งกาลเวลาเข้ามา เห็นไหมเป็นอุโมงค์ยักษ์นะครับยังไงพวกเราทุกคนที่ อยากเห็นของดีที่ยังไม่เคยเห็นผมใช้คำว่า unseen โคราชเขต1กับสจก้องนะครับเชิญมาเที่ยวได้นะครับตามโครงการของ ท่านนายกยลดานะครับ ว่าโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนแต่คอนเซปต์ของสจก้องคืออำเภอเมืองเที่ยวได้ทุกวันครับ
โคราชถิ่นฐาน